สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้เราพบกันนะครับใน วันที่ 29 วันจันทร์ สิงหาคม 2022 นะครับในวันนี้ เราระลึกถึง ท่านนักบุญยอห์นบัพติสตาแต่ว่าในระลึกถึงเรื่องราวที่ท่านถูกตัดศีรษะเป็นมรณสักขีนะครับก็ มี บันทึกไว้นะครับแล้วก็มีเขียนไว้บอกว่าความตายของยอห์นได้รับการเล่าอย่างละเอียดในพระวสารสหัสทัศน์โดยเฉพาะนักบุญมาระโกที่บอกให้ทราบว่า ยอห์นถูกจับเนื่องจากเคยบอกเฮโรดว่าการรับภรรยาของน้องชายมาเป็นภรรยานั้น เป็นการไม่ถูกต้อง และเฮโรด กลัวว่าคำสอนของยอห์นจะก่อให้เกิดปัญหา จึงจับขังคุก แต่ยังเกรงยอห์นอยู่ เนื่องจากเป็นผู้ชอบธรรมและผู้ศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยินดีฟังคำสอนของท่าน ขณะที่นางเฮโรเดียส หาช่องทางจะแก้แค้น ยอห์นได้พิสูจน์ให้เห็นว่าท่านเป็นประกาศกที่ซื่อสัตย์ ที่ประกาศข่าวการเป็นทุกข์ถึงบาป และเรียกร้องให้ชาวอิสราเอลและผู้นำศาสนาในสมัยนั้น ได้กลับใจใช้โทษบาป อยู่ในมัทธิวบทที่3 1-3 แล้วก็ข้อ7ถึงข้อ8อีกทั้งยังกล้าเป็นพยานถึงความถูกต้อง ชอบธรรมโดยการประณามการที่รับภรรยาของน้องชายมาเป็นภรรยาของตนว่า เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและผิดศีลธรรม โดยไม่เกรงกลัวต่ออำนาจของกษัตริย์เฮโรด แต่ประการใด แทนที่ยอห์นจะเปลี่ยนสารที่ตนเองเทศสอนเพื่อเอาใจกษัตริย์หรือทำตัวลู่ตามลม เพื่อความอยู่รอดแต่ยอห์นเลือกที่จะยืนยันสารที่ตนประกาศ ยอมถูกขังคุกและที่สุดได้ตาย เพื่อพระวาจาของพระเจ้า ไม่มีใครสงสัยว่ายอห์นถูกทรมานและถูกล่ามโซ่ในคุกเพื่อเป็นพยานถึงองค์พระผู้ไถ่ซึ่งท่านเป็นผู้เตรียมล่วงหน้าและได้มอบชีวิตของตนเพื่อพระองค์ครับพี่น้องนี่ก็เป็นสรุปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการ ที่ยอห์นบัพติสตาถูกตัดศีรษะเนื่องจากความ อิจฉาความโมโหโกรธแค้นของนางเฮโรเดียสก็ เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นและกษัตริย์เฮโรดก็ด้วยความอ่อนแอนั้นก็ได้ ประหารยอห์นบัพติสตาได้ตัดศีรษะของท่านมานี่ก็เป็นเรื่องที่เรา ฟังหรือเราอ่านเราได้ยินเราก็รู้สึกว่ามัน เศร้าใจเหมือนกันที่เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่น้องสำหรับพวกเรา แน่นอนที่สุดนะครับเราก็ มีชีวิต ของเรา อยู่ในสมัยนี้เราก็ไม่ มีความ ถูกการประจนหรือว่าถูกเบียดเบียนอะไรต่างๆเกี่ยวกับศาสนา โดยตรงแต่ว่าเราก็ถูกเบียดเบียนด้วยพฤติกรรมต่างๆด้วย เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะหลายสิ่งหลายอย่างนะอันนี้บทเรียนที่สำหรับเราที่ควรจะต้องคิดคำนึงนะก็มีหลายเรื่องหลายราวเหมือนกันนะครับ พระวาจาของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นแบบอย่าง ชีวิตของยอห์นบัพติสต์ ท่านได้ให้บทเรียนสำหรับคริสตชนเราหลายประการในการปฏิบัติตามชีวิต ประจำวันที่เราต้องมีประการแรกคือ ต้องไม่ปล่อยให้ความอ่อนแอ นั้นเข้ามาครอบงำตัวเราเองหรือเข้ามาทำให้เรา <coughs> อ่อนแอขาดความเชื่อ หรือไม่เข้มแข็งในการที่ยืนหยัดยืนยัน ถึงความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าในความถูกผิดของศีลธรรม เรามีหน้าที่ต้องยืนยันในความถูกต้องของศีลธรรมที่เกิดขึ้นอะไรที่ผิดมันก็ต้องผิดใช่ไหมการนำเอาภรรยาน้องชายมาเป็นภรรยาของตนเองของกษัตริย์เฮโรดนั้นก็เป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมและผิดกฎหมายของชาวยิวด้วยนะนี่ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็ความอ่อนแอของเฮโรดนั่นเอง และในเวลาเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งประการหนึ่งที่เราต้องคิดคำนึงในเรื่องนี้คือเราต้องไม่เจ็บแค้นไม่โกรธแค้นไม่ผูกไว้บาดอาฆาตมาตร้าย เหมือนกับนางเฮโรเดียสที่ ถูกยอห์นตำหนิ แล้วก็โกรธแค้น ที่ มีกระทบถึงตนเองก็โกรธแค้นจนกระทั่ง ต้องการชีวิตของยอห์นก็ให้ ลูกสาวของตนเองนั้นไปขอกษัตริย์เฮโรดที่จะ ให้ศีรษะนั้นมานี่ก็เป็นความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจคนที่มีความแค้นเนี่ยมีความทุกข์นะ แค้นเนี่ยก่อให้เกิดความทุกข์พี่น้องในชีวิตของคนเราเนี่ย คนไหนที่โกรธแค้นมากๆเนี่ยคนนั้นก็จะมีความทุกข์ ด้วยตัวเองของมันเองเลยนะครับบางทีไปโกรธคนอื่นเขาเนี่ยนะคนอื่นนะเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกแต่ว่าตัวเราเองเนี่ย คนโกรธนี่แหละ ที่จะ มีความทุกข์ที่เกิดขึ้นและสุดท้ายแล้วก็เราก็ต้อง พยายามที่ต้องเป็นพยานในสิ่งที่ถูกต้องอะไรผิดอะไรถูกเราก็ต้อง ว่ากันไปผิดว่ากันไปตามถูกนั้นไม่ใช่ เข้าข้างไม่ใช่โอนเอียงไม่ใช่ เป็นพยานเท็จหรือว่าอะไร ไม่ถูกต้องก็บอกว่ามันถูก <laughs> อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องยืนหยัดและเราเป็นคริสตชนเนี่ยเป็นศิษย์พระเยซูเราต้องยืนหยัดในความเป็นจริง ชีวิตของยอห์นบัพติสตามีความหมายเป็นพิเศษเลยสำหรับพวกเราที่เป็นคริสตชน โดยทางศีลบาป ยอห์นเป็นอย่าลืมนะยอห์นเป็นผู้ที่มาก่อนพระเยซูมาประกาศเทศสอน และก็ท่านก็เตรียมทางให้พระเยซูลึกถึงศีลบาปที่เรารับ ให้ความ เชื่อที่เรามีความมั่นใจในองค์พระเยซูเจ้านั้นทำให้เราได้เข้มแข็งมั่นคงและวันนี้ก็ขอเราเจริญชีวิตด้วยความเข้มแข็งในความเชื่อที่เรามีและก็เป็นประจักษ์พยานแบบอย่างกับผู้อื่นต่อๆไป ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด